เขาไม่ได้ใช้นิ้วโป้งเขา
มันไม่มีแรง
เออเขาเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ลูกมันเลยคุมไม่ได้ก็เลยบอกว่าเสิร์ฟซ้ายไปเลยเสิร์ฟซ้ายไปเลยยังไงก็ตีมือซ้ายอยู่แล้วเสิร์ฟซ้ายไปเลยไม่งั้นไม่ต้องมาเปลี่ยนอีก
เขาเสิร์ฟขวาจะตีซ้าย
อืม
เอาเหรอ
มันไม่ถนัดซ้ายพี่มันตีมือมันถนัดขวา
อ๋อเหรอ
ใช่
ไม่เป็นไรก็ไหนๆก็เริ่มใหม่ก็หัดไปเลย
ไหนก็ตีซ้ายได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว
เออ ใช่
ไม่งั้นต้องเอานิ้วไหนวะดันก็ไม่มีแรงสักนิ้วป่ะ
อ่า
อืม
ตีซ้ายอย่างเดียว
เดี๋ยวก็มา ต้องหาอะไรอีก
ไม่ยก
มีอยู่พี่ที่บ้านมันดีดอยู่แต่
เออ
ไม่มีแรงที่จะดีดเลยไม่ได้เลย
ข้างซ้ายนี่แหละเล่นที่ข้างซ้ายไปเลย สุดท้ายเนี่ยซ้ายจะหนักมากอะ แรงอะน่าจะเยอะเพราะเวลาเขาตบจากข้างหน้าทีก็แรงนะ
ถูไม้ถูไม้ถูไม้
ชูไม้ดิ
ถูไม้
เออ
ถู
มึงชูไม้เลยชูไม้ไอ้โจ
ถูแบบ อืม ไปชูตอนท้ายอะ เลยไม่ได้ control เออชูไว้
แต่บางลูกตอนนี้ผมไปเล่นคู่กับมันอ่ะมันแบบว่าไอ้ลูกที่มันสายไปแล้วพี่จะด่ามันก็ยังตีพี่ได้
ยังทำได้ใช่ไหม
เขาเข้ามาข้างหน้าไง ก็เลยโดน
เขาสะบัดข้อดีนะ เนี่ยพยายามสะบัดข้อตลอด
ตีมือซ้ายก็ถนัดด้วย
อืมเก่งวะ อืมดีแล้วดีแล้ว
อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี
มันหล่อขึ้น
<laughs> มารอบนี้เออ
อืมหล่อขึ้นดูดีขึ้นเลย
จำหน้าไม่ได้เลย
อืม
นี่นี่มือหน้าแห่งชาติ <laughs> เฮ้ยผิดคอร์ด <laughs> นี่ฟู
โอ้ย
เฮ้ย
ล่อหัวพี่โยไปแล้ว แล้วเขาตีกับที่ทำงานเขาสู้ได้ไหมน่าจะได้แหละ
สู้
เออ เพราะดูแล้วข้อมือแรงอะไรอะไรน่าจะได้ตี น่าจะได้ลองอะไรมาเยอะอะไม่งั้นเล่นข้อมือก็ได้
ต้องให้ก้มด้วยเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวโดนหัว
แบบผมตีขนาดผมตัวเตี้ยใช่ไหม
อืม
วิสัยทัศน์ผมจะมองยากมากเลย
เออ
ใช่
อ๋อ
บางยันข้างเนี้ยจนฟูมองไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ยดี เก่งแล้วเก่งแล้ว เพราะขาเป็นอย่างนี้เขาถีบกลับมาได้ขนาดนี้
ผมสู้เก่ง
อืม
นั่นแหละต้องตีกลางได้ดีมากเลยนะถ้าเข้าข้อเนี่ยข้างซ้าย
บอกแล้วไหนๆเสิร์ฟซ้ายด้วยตีซ้ายไปเลย
แล้วมันขยันตีเอาไปตัวผมตีบ่อยมากคอร์ตที่ตัวให้มันเข้ามา
เหรอ เออ
ตีขยันตีมาก
ดีใจจัง มีอะไรนะเพลิงในชีวิตขึ้นมาอีกหนึ่งอันเลย ชูไม้ดิชูไม้เออชูไว้ชูไว้ไม่งั้นมันรับไม่ทัน
ต้องหาวิธีให้มันเล่นเหลี่ยมแล้วมันแบบว่าสามารถถอยกลับไปตีหรือว่ามาข้างหน้าได้
เนี่ยไม่ชูไม้ <laughs> ชูชู ชูเออชูไว้เออชูไว้ <laughs> จากนี้ไปตนจะได้มาตีบ่อยขึ้นป่ะ
ก็ อาจจะช่วงนี้อาจจะอาทิตย์ละครั้งนี่แหละกลับมาบ้าง
เออ
นะปีละครั้ง
อาทิตย์
อ๋อตกใจ
โอ้ยขอพี่ดูหน่อยสิไม่รู้ล่าสุดป่ะ
ใช่
กูก็เล็งๆไว้
แต่ถ้าผมย้อนกลับไปได้ผมน่าจะซื้อ25เลย
เหรอ
เพราะว่าผมกะว่าตอนแรกจะมาทำคอนเทนต์กับแฟนไงแต่แบบคิดไปคิดมาว่ามันไม่น่าจะไปหาติดงาน
อ่า 45,000
ผม42,000
42,000
แป้นพับ
น่ะ ก็ไม่มีปัญหาเลยนะกับไอ้โค้งตรงนี้
มันต้องไอ้รุ่นเก่าผมก็ลองดูมามันจะยิ่งกว่านี้พี่แต่มันก็มีแต่แบบว่าจังหวะเราไม่เกมหรือว่าทำอะไรมันก็ไม่ได้มี
เออ ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ไม่ได้ขนาดนั้น มันก็ปกติ
ขอดูเมื่อกี้หน่อย ผมอยากรู้ว่าแบบว่า ของไม่มี Unlock feature สำหรับสมาชิกเลยอ่ะ อ่า ครับ คือถ้าไม่ส่องเงาเนี่ย
ถ้าไม่ได้ไปตั้งใจดูมันนะมันก็ไม่เห็นเลยก็ปกติ
เออ
ที่ไม่เอาโฟร์แบบ ไม่เอาโฟร์แบบ ไอตัว
พับข้างเลย
เออที่ข้าง
อ๋อ
ที่แบบเล่น
คือผมใช้ S23 อยู่ปกติก็จะซื้อซัมซุง กับ iPhone สองเครื่องตอนหลังมา ไม่อยากได้ iPhone เพราะรู้สึกว่ากล้องแม่งแย่
ครับ
เออกล้องแม่งถ่ายแบบแย่ เลยซัมซุงอ่ะเราถ่ายยังนี่กว่าก็เลยใช้แต่ซัมซุงตอนนี้ก็แบบ23แล้วใช่ไหมที่25แล้วก็เลยคิดอยู่ว่าเออจะเปลี่ยนเป็นอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า23มันก็ซื้อตัวนี้ก็ได้ไม่ก็ตัวโฟร์มันตั้งมันก็ขาวเลย ต้องแบบว่ามีนี่
แล้วทีนี้เรามันไม่ขึ้นตรงนี้ใช่ป่ะ
หมายถึงอะไรกล้องเหรอ
ใช่ YouTube เมื่อกี้
ขึ้นได้แต่ตอนนี้เข้าอะไร
อ๋อ
ก็คือ มันก็ได้ มันก็เป็นแง่
คือแม่งถือแค่นี้เองดู YouTube เป็นเรื่องเป็นราวเลย
ก็ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้แบบอะไรผมก็เล่นเฟซบุ๊กอย่างเดียว
เออ
ไม่เปิดเข้าเลย น้อยมากผมก็อยู่อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ประมาณนี้
เอ้ยกำลังดีอ่ะ
แล้วมันเต็มจอด้วยมันอะไรด้วยผมก็ว่ามัน
เออ นี่คือความรู้สึกแบบที่เห็นอ่ะเออเออกำลังดีกล้องเป็นไง
กล้องก็ผมว่า
กล้องเทียบเท่า
25ดีกว่า
ง่ายดีกว่า
ใช่แต่กล้องมันถามว่าสวยไหมมันก็ไม่ได้แบบว่าถึงขั้นแบบดีขนาดนั้นแต่มันก็พอใช้ได้ ก็แบบเอาลงโซเชียลเฉยๆไม่ได้ไปทำถึงขั้น professional อะไรขนาดนั้นก็โอเคถ้าคอนเทนต์เฉยๆโอเค
ไม่ได้ทำคอนเทนต์อ่าอ่า อ่าอ่า
แต่ถ้าแบบจะทำเป็นแบบให้มันเป็นสตูดิโอแบบเหมือนมัน
ไม่ได้
มันสู้ไม่ได้
มันถ่าย60 4K ได้ไหม
60 4K ได้พี่แต่
เฮ้ยงั้นก็โอเคอยู่แล้วเนี่ย
4K
มีเลนส์อะไรมาให้บ้าง
ไม่ได้
เออ สามเลนส์ด้วย
สตูดิโอ
อืม
โอ
สามเลนส์
ก็ อืม
60 4K
Full HD ก็
ได้
ได้
โอ้ 4K 60แจ่มเลย
เออพี่โอเค ผมก็ไม่รู้ผมก็จะรู้
ดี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 อ่ะ
อืม
อ่ะลองถ่ายก่อนลองถ่าย ถ่ายมาถ่ายแล้วก็ดูการเคลื่อนไหวของรูป โอเค เออ รูปแม่ง smooth เลยอ่ะ ดูดิ ปกติถ้าเป็น30มันจะ
อ๋อมันจะมีจังหวะ frame rate
เออ คือทุกวันนี้ก็ถ่าย60เฟรมแต่ว่าถ่ายเป็น อะไรนะ Full HD
อืม
เออแต่ถ่าย60เฟรม ถ่าย UHD ไม่ไหว เปลืองเมม หนึ่งคลิป6กิกอย่างเงี้ย แล้วเราถ่ายวันหนึ่ง24คลิป ที่เคืองซัมซุงเลยนะ ที่แบบเคืองจริงจังเลยนะคือไม่เอาช่องใส่เมมออกตั้งแต่ S22 เอ้ย S 2 เออ S 23คือ S 21อะยังมี S 22ผมไม่รู้มีไหมแต่ S 23เอาออก
ที่สามมันเริ่มต้นเท่าไหร่
256 256
ผมว่ามันก็พอแล้วนะหรือว่าพี่เอามาใส่พวกวิดีโอแล้วมันเลยไม่พอ
ผมใช้512ก็ปิ่มๆอยู่ แต่ว่าเมื่อก่อนตอนที่ผมใช้21อ่ะผมใส่1เท ใส่เมม1เทเข้าไปก็ซื้อ512มาแล้วใส่1เท